อันนี้เขาแคมไปหมดแล้วเนาะ แก่ที่ขนไว้พ่นตาปลาย
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับในวันนี้เนี่ยผมได้ปลานาๆทุกท่านเนี่ยมาเปิดจุดหมายใหม่กันนะครับผมแต่หมายตัวนี้เนี่ยเป็นหมายที่ส่วนบุคคลเนาะอ่าหมายตัวนี้เนี่ยชื่อว่าหมายโละหนองบอนบริเวณรอบๆของที่หมายนะครับอ่าลองสังเกตนะครับมันจะมีบอนขึ้นเต็มเลยนะเปิ้นอาจจะห้องไว้อ่านก็ได้นะครับตรงลายปุ้นจะมีอ่าห้องสูบน้ำใหญ่ๆอยู่นะครับผมที่นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับบ่ใหญ่เท่าใดเนาะสำหรับหมายต้นนี้นะครับก็ได้ทำการขอต่างคนรักคนใหญ่เปิ้ลนะครับเปิ้ลบอกว่าอยากจะให้เรามาลองดูนะครับผมว่าอ่าปลาตะกรมในเนี้ยมันมีก่อนะครับผมเราก็เลยเอาชุดหน้าดินมาด้วยกันห้ากันแล้วก็สปิวกับชิงหลิวของบะแตงเต้าบุฟเฟ่ขนมนะ อ่าบรรยากาศตั้งหลายเพศนะก็จะเป็นแหมน้องหนึ่งนะอ่าจะเป็นแหมน้องหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นที่สูบน้ำตัวนะครับผมหลังจากตรงนี้จะมีกระต๊อบนะครับผมนี่เป็นกระต๊อบแบบออกดูแนวคันทรีหน่อยนะครับผมแบบสบายๆสไตล์กันไปเลยนะก่อนที่เราจะไปตกปลานะเดี๋ยวเราจะพานะไปดูบรรยากาศโดยรอบๆตรงที่ที่เราอยู่ก่อนนี่ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นสภาพอย่างไรนะไป ลักษณะที่เราอยู่นะครับนะนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนี้จะมีห้องเหมืองน้อยๆอยู่นะครับ ผม หมายนี้ตั้งอยู่ที่บ้านสันต้นดูนะครับในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมนี่มาแต่งเต้าอยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาแต่งเต้าผู้เฝ้าขนมนะสำหรับคนที่ปลาของเข้าหมายในวันนี้นะครับ คือนารักครับผม
สวัสดีครับ
โอ้นารักนี่หายไปเมินมากนะครับ
เหมือนมากๆครับ
ตอนนี้ปิ้งมาเบ็ดแล้วนะครับลักเล่นเป็นระยะอย่างลัก
ห้าสี่ครับผม
ห้าสี่นะครับ น้ำลึกขนาดนะ ลักลองขึ้นมากะหมอ
น้ำลึก
ดูครับดูปลายเบ็ดเออคือแบบทุ่นอยู่ไหนเนี่ย
ประมาณ ครับประมาณไปกันเลยครับ
เนี่ยครับหันนะนะหันก็ครับเนี่ยนี่เดี๋ยวผมซูมให้พอนะนี่ คืออยู่ปลายกันเลยนะครับเนี่ย ศอกเดียวนะครับ น้ำตอนนี้ลึกขนาดเลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตีหน้าดินขว้างไปทางแถวๆนี้นะครับอ่ะจะลองดูนะวันนี้นะเราบอกว่าเผื่อจะมีนะมีสัตว์ประหลาดก็รัก
มีแน่นอนครับ มีตัวแน่นอนครับวันนี้
มีแน่นอน วันนี้นะ
ตามแน่
ไอ้แตงเต้าเหรอ นี่วันนี้ไอ้แตงเต้าปะเมินละไม่ได้กำเดียวเนาะ
เจ้า
อืมเดี๋ยวเราดูกันนะครับมาผมจะเล่นสปิวอยู่ตอนนี้นะแล้วก็จุดหน้าดินอยู่ตรงนี้นะครับตีอยู่ที่กินอาจจะลำบากหน่อยครับนะนะนี่มันเป็นอย่างนี้เลยนะ มันค่อนข้างจะแคบครับแล้วก็ อ่าเป็นอะไรอ่ะมันสุดนะเนี่ยครับมันจะสุดลงไปแบบนี้เลยผมก็เลยบักกล้าที่จะไปทางใดนักนะครับณตอนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนถึงช่วงเวลาของเราแล้วครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเบ็ดปลากันเลยไปไม่ดังตามคอนเซ็ปต์ของช่องเราปลากินเป็นเรื่องแปลก
ปลาบะแดกเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไปเพราะนั้นไปลุยกันเลยครับไป
ปีมีลุ้นขนาดนั้น ปีแตกป่าป่าพ่อปืนไหนน้อย
ฮะ ฟังไก่ก่อนละ
โอ้โหฟังพี่บุญยัดปุ่นยัดแน่ปลาคูเนี่ยเนาะป่ามันยะแหลบอ่ะ
โอ้โห หลายบ่
แม่นตรงข้ามเขาเนี่ย โอ้นะลาเงินกู้
ก่อนบาคาร่า โคเนอร์ไอ้เฮ้ย โคเนอร์ โคเนอร์ เออมาได้มาได้มาได้ เออ
อันเดียวทำเบิร์ดเขาก็อู้กันครับ
นี่เจ้า ได้อย่างนี้มาสี่ห้าตัวแล้วนะเจ้า มีแต่ไซส์งามๆ ไซส์หมอกสองนิ้วสามนิ้ว
แต่บางทีเราก็ต้อง แฝงที่เดินทางของเราคนเดียว นี่อ่ะ โคตรเฟลเงาะบองตรง นี่อ่ะ ได้เหรอวะ เนี่ยเดี๋ยวฮะเออเดี๋ยวฮะไม่เฮียเบอร์นี่เนอะ นี่อ่ะ โอ้เอาไป
ตัวมาเอาอันนั้นมาใส่ตรงนี้ล่ะ
มันมีให้การอะไรกันลูก
ยังอาหารหมดแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน
เลือกขอเดียวกัน
ขอเดียว
จุ๊บจุ๊บ ลากคุงแล้ว
สองคอครับ ตกลอยสองคอ
หน้าดีเรายังเงียบอยู่เลย ฮะ เอ้าจมเฉยเดี๋ยวกูคิดไปเอง
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ ผมผมว่าผู้ชมหันก่อนครับตัวประมาณฝ่ามือฝ่ามือเลยนะเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย
นี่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 
ไอ้ชึกไอ้ห่านะกูกำลังดูอยู่เนี่ย
ผมแหมน้อย ไม่ใช่กับปี้นะกับปี้ก็มาดิ้นแต่ปี้กับปี้ดี เนี่ย
เนี่ยว่าไงครับไม่เนี่ย
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all
อยู่ไหนจี เอาแล้ว ว่าไงลูก ว่าไง
ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะจ๊ะ มาก็ยังมาดิ้งมาดังซักกำเตือ ริวก็เงียบเจ้าโดนได้สี่ห้าตัวน่ะแล้วก็มาได้เลยเงียบเลย
ตัวใหญ่ปะ
<laughs> สามนิ้วสองนิ้ว
ว่าไงครับผม หรือผู้พามา
หอแล อากาศน่าเกครับ
แต่ตีนี่งามขนาดนะครับนะเดี๋ยวผมจะลอง ไปตีเหยื่อปลอมลายปุ้นดูนะครับในช่วงแมลงนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงป่ายละสี่โมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะเดี๋ยวจะลองไปตีลายปุ้นดูนะครับเผื่อจะมีโอกาสลุ้นเนาะ ไม่อ๋อนี่ไง อันนี้เป็นกระดีนะครับที่ผมจะเอาลงแรงๆเนี่ยผมขอเล่นกระดีก่อน มันยังแบบแรงแต่เตือน ขอเล่นเป็นกระดีก่อนเด้อ ลองดูก่อนนะครับ ลองเอากระดีเขาเล่นมันก่อน เยี่ยมเลยให้มันได้อย่างนั้นซิซาร่า บานปลายอี ห่าเอ้ย เอ้ยมาโคตรเท่เลยมันได้อย่างนั้น เยี่ยมเลยให้ตายสิ แล้วให้หัวเลยอะ เขาเคยมีประสบการณ์จากบ่อเจ้าหมูมาพองแล้วนะ เราน่าจะมีโอกาสนะครับ เฮ้ยลมมา อุ้ยตายแล้วตายแล้วอือคือไม่ได้อย่างอันไอ้เฮ้ยอืมอืม ติดโค แห้งมันเหลือ แห้งมันเหลือไง แห้งมันเหลือกว้างเลยไปหน่อยกว้างก็ดีหยอกหิมเข้าโคไปอ่ะมันไม่ได้อย่างอันกะ แห้งมันเหลือ พอกับครับเลยนะ นั่งตีกันไป พอจะชั่วโมงนะ เนี่ยปิ้ง
มันไหลเรื่องเรื่องนะ เมฆดำๆน่ะ หมดทุกคน
เหนื่อยนะมันแบบตั้งแต่แม่ มีแล้วนะ
ไม่ กล้องฉัน ไปได้เพราะไหนฮะลูก
หืม
ไอ้อย่างอะทำไมมันโก้นล่ะ
โอ้ย
ไอ้อย่างอะ
ออกกินได้แน่ว่ะ
โอ้ชะโดหวะชะโดหวะ มันติดเสียหัวกูเห็นเนาะเออเนาะ โอเคครับแล้วนะณตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วครับผมสำหรับในทริปวันนี้นะครับเราได้มาลองหมายใหม่กันนะหมายที่มีชื่อว่า
ไอ้นั่น
เออ
ไอ้นั่นผมบอกอ่ะ
ไอ้อะไรหมายยัง เนี่ยคนแปลเข้าหมายยังจำหมายไม่ได้
โละหนองบอน
อ่าจะรับหมายตรงนี้นะครับก็เป็นหมายปิดนะครับนะนะถ้าเกิดว่าจะเข้าหมายเนี่ยก็ต้องทำการขออนุญาตก่อนนะครับสำหรับหมายตัวเนี้ยเปิ้ลฮื้อแต่เจ้าของเปิ้ลฮื้อเอามาลองนะครับผมก็ถือว่ายังแบบประสบความสำเร็จนะครับก็จากที่ไปลองแล้วเนี่ยคือหน้าดินมาเอาเลยชิงหลิวก็มีอาการพองนะครับแต่ตัวประมาณ สามสี่ นิ้วนะครับเปิ้ลก็เคยบอกแล้วก็มีหูปเฮือเฮาพอนะว่าเปิ้ลเคยได้ปลาใหญ่จากจุดนี้ก็จะเป็นพวกปลาจระเม็ดปลายี่สกปลานนจันทร์นะครับผมไซส์ประมาณกิโลกิโลปลาเนี่ยแต่ว่า อ่ามันอาจจะมากินในช่วงนี้นะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะลึกแล้วก็บรรยากาศที่เปลี่ยนไปนะซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับก็ถือว่าเราได้มาเปิดใหม่ๆ แล้วก็มาพักผ่อนกันนะฮะถือว่าตอนนี้มานั่งตากฝนกันนะฮะตามนิสัยของช่องเฮานะครับผมถ้าได้ก็คือได้นะบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างนะครับผมเพราะว่าเฮาก็นำเสนอความจริงกันอยู่แล้วนะก็ถือว่าทริปนี้ก็ยังไม่ได้มีเข้าครัวให้กับนานานะครับผมเต็มไปอย่างเนาะในทริปวันนี้เนี่ยผมกับนายนารักเนี่ยจะต้องขอลาจากท่านผู้ชมไปหน้าโอกาสนี้ก่อนนะครับผมแล้วหายพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผมในทริปต่อไปนั้นเราจะไปกันที่ไหนเราจะไปโผล่กันนะจุดตรงใดก็คอยติดตามรับชมกันได้ตัวนะครับผมในทริปวันนี้ก็ขอบคุณครับ รับรองมาแก้มือแน่นอนครับ
Watching seasons change, our roads were lined with adventure. Mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.